ฮะเป็นอาหารของทหารสหรัฐนะฮะ ซึ่งก็เป็นของ US Military แหละเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกินดูครับว่าทหารอเมริกานะครับเขากินอะไรกันบ้างนะฮะในถุงนี้นะครับ ก็เป็น
เฮ้ check it
ถุงอาหารที่แบบ
MRE ready to in Ay you know me ไว้ลากใส่แต่ไม่ใช่เบนบีซีกลับไปดูดิสนีย์คืนนี้มีแค่เรา just you and me Counting one two three ยกเหล้าเขาขึ้นมามันแค่วิสกี้พาเธอไปเที่ยวซิดนีย์ MRE พวกกูพร้อมกินกลางปีกออกมาเพราะเราพร้อมบินพูดถึงการป้องกันบอกเลยน้องดีมัสลูมเบาๆจะไป2G ไม่เอาเคมีเพราะช่วงนี้ติดดอกเอาเงินมาวางถ้าเกิดจะติดต่อทรงกูเริ่มเยอะช่วงนี้เริ่มติดหล่อเพลงกูไม่เหมาะกับคนที่จิตอ่อนพวกกูทำเพลงมาจนมันติด trending อยากถ่าย MV มึงสะกิดเลนซิ่งพวกกูฟิตหนักเหมือนกับติด engine สายฟันต่างๆกูมา blending เหมือนกูปรุงยากูมาผสมพวกเจลลี่แบลมาทานเป็นนม พวกกูขยันมึงขี้ค้านตัวเป็นคนและถ้าเกิดมึงเป็นเนื้อกูจะยำจนเป็นผง MRE ready to in Ay you know me ไว้ลากใส่แต่ไม่ใช่เบนบีซีกลับไปดูดิสนีย์คืนนี้มีแค่เรา just you and me Counting one two three ยกเหล้าเขาขึ้นมามันแค่วิสกี้พาเธอไปเที่ยวซิดนีย์
MI เมากันจะเป็นอาชีพทำกันไม่มีเวลางี้พอว่ากูต้องหามันนี่ Everything ที่ทำมันมีเหตุผลของมันเองแฟนมึงให้กูเรียกเธอ shawty โลกวุ่นวาย is balling สายเมียมึง is calling ออกมาจากสกูให้มูเลเพราะกูซีนายมาจากภูเก็ตไม่มีสิ่งใดทำให้กูเจ็บมองเวลา is too late ถ้ามึงกวนตีนเจอ bullet ปล่อยให้พวกมึงคำกูแค่ทำฟันกูเสร็จ โอ้
เฮ้ check it
ย yeah.
MRE ready to in Ay you know me ไว้ลากใส่แต่ไม่ใช่เบนบีซีกลับไปดูดิสนีย์คืนนี้มีแค่เรา just you and me Counting one two three ยกเหล้าเขาขึ้นมามันแค่วิสกี้พาเธอไปเที่ยวซิดนี ย์
Black Hood รองเท้าผ้าใบและก็จีนส์น้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ lean ส่วนในกระเป๋ามี glider ผมมีซิก้าและก็ green ปูนอยู่ในถุงผมก็ซีน ของผมมันหวานเหมือนขนมไม่ก็ครีม ตัวผมก็ clean มึงจะโดนหมัดไม่ก็ตีน ห้องเมียมึงสูงสักแค่ไหนกูก็ปีน ก็ได้ก็ได้โกนาเมียมึงถามว่า so how กูไม่ตอบแชทกูเลยบอกให้เมียมึงนะโทรเอาสัตว์อย่าโชว์พาวเด็กๆถาม control how MRE หมดเอาถุงกับแกมาโมเอาและแม่งดัง แจ๊ะลั่นทุ่งไลท์ sniper ตอนที่กูนั่งซุ่ม เข็มนาฬิกาบอกเวลา5ทุ่มได้เวลากูล่าเหยื่อไม่ใช่เวลานั่งกู motherfucker bitch
MRE
ล่า
ready to in Ay you know me ไว้ลากใส่แต่ไม่ใช่เบนบีซีกลับไปดูดิสนีย์คืนนี้มีแค่เรา just you and me Counting one two three ยกเหล้าเขาขึ้นมามันแค่วิสกี้พาเธอไปเที่ยวซิดนีย์
อ่าเชื่อฟังเว้ย ฟังไว้ก่อนนะเว้ยอ่า มีอะไรอยากให้พวกมึงฟังอะ สาวสาวโดนกูตุ๋ย แกงกู smoking ตุ๋ย น้ำหมกน้ำหมักนี่ปุ๋ย กูไม่อยากคุยกับพวกน้ำลายนี่ปุ๋ย เห็นมึงบอกว่าเฟี้ยว เฟี้ยวพ่องดิถุย เส้นทางนี้กูผ่านฉันหลุยจับเมียมึงเย็ดอยู่บนเกาะสมุย MRE man
โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะโอเค ไปดูกัน
สาวสาวโดนกูตุ๋ยอะแกงกู smoking ตุ๋ยน้ำหมกน้ำหมักในปุ๋ยกูไม่อยากคุยกับพวกน้ำลายในปุ๋ยเห็นบอกว่าเฟี้ยวเฟี้ยวพ่อดิถุยเส้นทางนี้กูผ่านฉันหลุยกับเมียมึงเย็ดอยู่บนเกาะสมุย MRE man
First blood.
ชีวิตคือการเดินทาง มองโลกกว้างใหญ่ เวลาฉันผ่านไว ใช้ชีวิตให้คุ้ม เช่น ความสุขอยู่ที่ใจไม่ได้ไกลมันอยู่รอบตัวออกเดินทางกับแก๊งที่เปรียบเสมือนกับเป็นครอบครัวต้อง happy จากข้างในแก้วแหวนเงินทองมันเป็นของนอกตัวอยู่กับเพื่อนแล้วอุ่นใจไปไหนมาไหนไม่ต้องกลัวเป้าหมายยังอีกไกลและพวกเราต้องไปต่อเติมพลังงานเข้าไปให้ควันมันไหลเข้าในปอดชีวิตเป็นอิสระเราทำตามที่ใจบอกติดปีกบินไปแต่ไม่ได้เป็น pilot แวะพักข้างทางตอนที่เรานั้นเหนื่อยล้าและ
Triple kill.